ครับ สวัสดีครับ ผมเกิ้ลจาก Sonos Libra นะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกหน่อยเพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน วันนี้ผมมากับไมค์ที่เป็น ตระกูล Broadcasting นะครับ ก็คือเป็นไมค์ Earthworks ที่ทุกคนทราบกันดีว่าเป็นไมค์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูง แล้วก็การทำงาน แล้วก็เสียงต่างๆ จะ ถือว่าเป็นระดับ top เลยนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตระกูล Broadcast ทั้ง สาม ตัวเลย วันนี้เรามากับรุ่นอะไรบ้าง อย่างที่เห็นวันนี้นะครับ เราเห็นตัว น้องเล็กของเราก็คือตัว Earthworks ICON นะครับ เป็นรุ่น ICON จะมีมากับตัว stand ของมันเอง แล้วก็ตัว ตัว interface ของเขาเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี ที่มาสามารถต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์ได้ทุกเครื่องนะครับ ได้โดยง่ายทุกคือทุกเครื่องน่าจะมีพอร์ต ยู เอส บี อยู่แล้วแหละ ตัวนี้ก็จะเป็น ทำมาสำหรับ การ broadcasting ที่เป็น มืออาชีพที่เป็นระดับเริ่มต้นนะครับ ก็คือสามารถต่อ ยู เอส บี เข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้เลย มาดูตัวต่อมา ก็จะเป็น ICON PRO นะครับ ตัวลักษณะตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยทำจากอลูมิเนียมเกรด aircraft ก็คือใช้ผลิตเครื่องบินนะครับ ตัวอลูมิเนียมตัวที่ที่ทำอยู่นี้ ก็คือ machine มาอย่างสวยงาม แล้วก็การเชื่อมต่อของเขานะครับ จะใช้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็คือจะต้องมี pre ที่ใช้งานร่วมด้วยของเราวันนี้ก็เราจะใช้ร่วมกับ pre เป็น Prime นะครับ ก็คือจะโกงหน่อยใช้ Prime ต่อเข้ากับตัวระบบ แล้วก็เป็นตัวพี่ใหญ่ของตระกูล Broadcast นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ETHOS เป็นลักษณะตัวไมโครโฟนก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ machine มาอย่างสวยงาม ใช้การต่อเชื่อมต่อ interface เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกันครับ วันนี้เราก็เชื่อมต่อด้วยการใช้ Prime เหมือนกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมาทดสอบไมค์ให้เราฟังกันว่าแต่ละไมค์จะมี character การรับเสียง แล้วก็ character การให้เสียงยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกัน
รอบการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลก ปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในด้านแสง อุณหภูมิ และการหาอาหาร แตกต่างกันในช่วงกลางวันและกลางคืน สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ รวมถึงมนุษย์ ใช้จังหวะการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลก ให้เกิดประโยชน์ในแต่ละวัน ทำให้เกิดการปรับตัว ปรับพฤติกรรม เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการในแต่ละวัน แต่ละคืน รอบการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลก ปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในด้านแสง อุณหภูมิ และการหาอาหาร แตกต่างกันในช่วงกลางวันและกลางคืน สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ รวมถึงมนุษย์ ใช้จังหวะการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลก ให้เกิดประโยชน์ในแต่ละวัน ทำให้เกิดการปรับตัว ปรับพฤติกรรม เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการในแต่ละวัน แต่ละคืน รอบการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลก ปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในด้านแสง อุณหภูมิ และการหาอาหาร แตกต่างกันในช่วงกลางวันและกลางคืน สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ รวมถึงมนุษย์ ใช้จังหวะการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลก ให้เกิดประโยชน์ในแต่ละวัน ทำให้เกิดการปรับตัว ปรับพฤติกรรม เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการในแต่ละวัน แต่ละคืน
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อได้ลองฟัง เสียงของแต่ละรุ่นแล้วนะครับ การเลือกใช้งานก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะครับว่าจะต้องการเอาไปใช้ กับงานอะไรแล้วก็เสียงลักษณะไหนรวมทั้ง interface ที่ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้รุ่นสองรุ่นนี้ตัวที่เป็น ICON Pro แล้วก็เป็น ETHOS นะครับเราจะต้องมี pre หรือว่า Mix หรือว่า interface Sound Interface อะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราสามารถรองรับ สัญญาณไมโครโฟนนะครับเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้นะครับส่วนถ้าใช้ตัวนี้ก็จะง่ายหน่อยสามารถต่อเข้า ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยทุกเครื่องนะครับแล้วเราก็จะมีวิดีโอที่เป็น trick หรือวิธีการหรือการใช้งานต่างๆแบบสั้นๆมาให้ฟังกันเป็นประจำนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยหรืออยากฟังอะไรเพิ่มสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube หรือแม้แต่ทางโทรศัพท์นะครับเรายินดีตอบทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ